สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม เอ่อ จะเป็นเมนูเอ่อขนมจีนนะ จะทำเองวันนี้ก็ อันนี้จะเป็นผักนะครับ ผักเนี่ยซื้อมาเป็นถุงเลยแหละ มีถั่วงอกนะแต่แต่แต่ผมไม่ทานครับ แต่ว่า อาจจะมี เพื่อนๆมาทานด้วยวันนี้ก็เลยซื้อมาครับอันนี้ห้าบาทนะ นี่ครับ ผักชีลาวครับขาดไม่ได้ อันนี้ เป็น ไอ้นี่นะ ไอ้อ่า อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ใบแมงลักใบแมงลักเออโห คิดตั้งนาน ถั่วครับสิบบาทนี่ ปลูกเองเหมือนกันแหละแต่แต่ไม่ได้กิน ขนมจีนนี่มา ประมาณสัก สามกิโลครับวันนี้ซื้อมา เอ่อ วัตถุดิบนะจะมีพวงไข่ครับพวงไข่ที่ซื้อมา ยี่สิบบาทครับเนี่ย เลือดไก่ เลือดไก่นี่ก้อนละเจ็ดบาทครับ ขายไม่ได้ครับตรีนครับตรีนไก่ อันนี้เป็นเครื่องในนะเครื่องใน แล้วก็บวกกับ ตรีนไก่เนี่ยประมาณ สองอย่างนี้เจ็ดสิบบาทครับเจ็ดสิบบาท โอเคมีพริกแห้งนะพริกแห้งนี่ขาดไม่ได้ครับพริกแห้ง พวก อ่ากระชายก็มี นะครับ อันนี้ไม่ใช่ น้ำดอกคำฝอย ก็จะมีผักนั่นแหละครับเนี่ยเดี๋ยว ขาดไม่ได้เลย ปลาสบะปลาสบะเนี่ย จะให้กลิ่นแล้วก็รสชาติคล้ายๆกับปลาทูนะครับผมเพิ่งไปตกมา ได้สองตัวครับ นี่ปลาสบะ ไปตกมานะ ตกจากบิ๊กซี สามสิบบาท สองตัวสองตัวสองตัวเบิ่มเลย นั่นแหละเดี๋ยวผม จะจัดให้ดูวันนี้เนี่ย เมนูเด็ดครับ เดี๋ยวมีคนมาร่วมด้วยโอเคครับผม
แล้วไหนบอกจะไม่หยุดไงฮะ
อยากหยุดอะมันอยากหยุด สรุปมีเพื่อนบ่น
แล้วเมื่อคืนพูดอย่างดีนะไม่ได้หรอกหยุด
อันนี้ต้องต้มน้ำทิ้งก่อนนะครับ ก็คือ ต้มให้เปื่อยไปเลย สำหรับส้นตีนไก่นะ อืมอันนี้ผมก็ เตรียมพร้อมแล้วแหละ ที่เหลือก็เป็นปลาสบะนะครับปลาสบะได้ลงทีหลังไป อ่า เครื่องนี่ก็จะมีประมาณ กระชายนะครับมีพริกมีใบมะกรูดนี่ขาดไม่ได้เลย สำหรับน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านะ อันนี้คือสูตรเด็ดนะครับที่ขาดไม่ได้เลย ปลาร้า เพื่อให้ความเข้มข้นครับ ใส่ลงไป น้ำเยอะขนาดนี้เนี่ยประมาณสักสี่ สี่ทัพพีเลยนะ จัดไป ที่เหลือก็ปลาสบะลงครับ สบะที่ไปตกมาเมื่อกี้ก็ลงไปเลยครับ จ้าบ ปรับ นี่สองตัวพอ พอปลาสบะสุกก็เอามาโขลก รวมกันกับ พริกนะครับ กระชาย ใบมะกรูด ก็ตามลงไป ตอนนี้ก็มาดู ตีนไก่ครับ อืม ตีนไก่ก็เริ่มบวมแล้วแหละแต่ว่า <coughs> คืออันนี้คือน้ำแรกนะ มันยังไม่เปื่อยครับ ก็เติม ก็ใส่น้ำลงไปอีกให้มันเปื่อยสักสามน้ำ สามน้ำนี่ไม่เหลือ น้ำละ สักสิบห้านาที ก็ค่อยมาดูครับว่า ตัว ตีนไก่เนี่ยจะเปื่อยไหม สิบห้านาที เติมน้ำทีนึง ก็คือสามน้ำนี่ก็คือสี่สิบห้านาทีครับสี่สิบห้านาทีนี่ เรียบร้อย หลังจากที่ต้มไปแล้วนะครับก็นี่จะได้พริกที่ที่ต้มมานะ พริกกระชายนะครับที่ต้มไปนะ เอามาโขลกรวมกันครับ ตามด้วยสบะเลยสบะนี่ก็ต้มมาเรียบร้อยแต่ว่าต้องแกะก่อนนะแกะเอาเนื้ออย่างเดียว แล้วก็ โขลกรวมกัน ไปใส่ น้ำที่เราต้มเมื่อกี้ครับ แต่ว่าตีนไก่เนี่ย ได้สองน้ำแล้วเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผ่านไป น้ำที่สองแล้วนะ น้ำที่สองเปื่อยยัง เปื่อยได้ที่แต่ว่า ถ้าให้ละลายในปากนะครับ ต้องน้ำที่สามครับน้ำที่สามอีกสิบห้านาทีนะเป็นสี่สิบห้านาทีนะครับสี่สิบห้านาทีเนี่ย รับรองเลยเปื่อยแน่นอน นะเติมน้ำลงไปเลย ตอนก็คือน้ำน้ำน้ำเนี่ยก็คือ น้ำที่สามแล้วนะก็คือต้มทิ้งนะครับก็คือเอาน้ำทิ้ง เอาน้ำทิ้งแล้วทีเนี้ยเอามาลงในนี้เลย ปึ๊บเนี่ยโอเคความอร่อยมันก็จะมา แล้วก็ ที่ผมจะโขลกเมื่อกี้เนี่ย มีปลาสบะนะครับมี พริก มีกระชาย มีใบมะกรูดนะครับ เอามารวมในนี้ ความอร่อยก็มา เดี๋ยวปรุงเครื่องทีหลังครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ตักเครื่องที่อยู่ในหม้อนะนะหม้อน้ำยาเนี่ยนะ ตักออกไปแล้วเนี่ย ที่เหลือก็คืออ่า จะเป็นเครื่องในครับเครื่องในเนี่ย เครื่องในพวงไข่พวกนี้นะ ให้น้ำเดือดอีกครั้งครับก็เอาลงไปเลย มันจะได้ไม่เปื่อยครับ เพราะว่า พวกเครื่องในเนี่ยถ้าเกิดว่า ไปต้มรวมกับอ่าตีนนะตีนไก่เนี่ยมันจะเปื่อยครับ เราก็ นี่เลย เอาเครื่องออกไปแล้วเนี่ยไม่คาวแน่นอนครับเครื่องเต็ม เครื่องครบครับ โอเค เอาไว้จนกว่าจะสุกแล้วก็ตามด้วยเครื่องแล้วก็พวก ปลาซาบะที่ผมจะ โขลกรวมกันกับ เครื่องต่างๆเนี่ยนะครับเอามาลงในนี้ ที่เหลือ มาชิมกัน โอเคนะ นี่ ตีนไก่น้ำที่สามแล้วครับ โอเคน้ำที่สามนี่รอดูกันว่าเป็นยังไง ไหน นี่ไง จะล่อนเลยครับล่อนเลย ล่อนเลยตอนเนี้ย รออีกแป๊บหนึ่งจนน้ำแห้งเลย รอให้จนน้ำแห้งเลยแล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับก็จะมาลงตรงนี้ คือ นั่นแหละความอร่อยก็จะมา <laughs> เชื่อผม อันนี้แค่พริกอย่างเดียวนะครับคือ แบบว่าเต็มครกเลย <laughs> ยังไม่ได้มีปลาสบะนะครับอันนี้เนี่ยมีพริก กับกระชายครับผมก็สองอย่างครับนี่แค่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วย เอ่อปลาสบะนะปลาสบะที่จะโขกนะครับเอามารวมกัน นี่ครับหลังจากนั้นก็ <coughs> จากที่ผมตำพริกลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปลาสบะครับปลาสบะอยู่นี่ นี่ นี่ครับ โอ้โห แหลกเป็นที่ละเอียด นะ ข้นๆแล้วเอาลงไปตรงนี้ พี่น้องจ๋า ตามด้วย ผักต่างๆนะคือผักเนี่ยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่ ต้นหอมนะครับต้นหอมนะต้นหอมก็คือใบหอมอะไรพวกเนี้ย ใส่ลงไปคือโปะหน้าตรงนี้ คือให้ความสวยงามแล้วก็ ความหอมเพิ่มมากขึ้น นั่นแหละเราต้องทำแบบนั้น นี่นะครับที่ผม ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้แบบว่าเหมือนล้างครกไปเลยอะแต่ว่านี่มาใส่ จวดจัด ไม่หมดนะเนี่ยนะ คราวนี้หมดแน่นอน ชีส เกลี้ยง <laughs> ตีนไก่เนี่ยก็คือเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่ไง ก็ใส่ไปเลยครับ นี่ ปั๊บ ที่เหลือนะ อ่าตีนไก่เนี่ยคือผมเทน้ำทิ้งไปแล้วนะอันนี้คือต้มไปสามน้ำครับ ต้มสามน้ำสี่สิบห้านาที เปื่อยได้ที่ครับผม แบบว่าเอาลิ้นไปสะกิดสะกิดเนี่ยดุนๆเนี่ยนะ <laughs> หลุดคาปากไปเลย ประมาณนั้น เดี๋ยวมาชิมกันครับหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้มี เพื่อนบ้านมารอแล้ว แบ่งปันกันไปมาชิมกันโอเคพี่น้อง อร่อยแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ของอร่อยเพื่อนบ้านก็เริ่มจะมาครับก็นั่นแหละเป็นเป็นอ่า เป็นเพื่อนบ้านกันนะก็ <laughs> คือ คุณป้าคุณยายเนี่ยก็มาร่วมชิมกันครับผมก็แบบเหมือนแบบว่า เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ครอบครัวเดียวกันจริงๆคือนั่นแหละ <laughs> นี่ไงครับ
เริ่ม
ก็ก็คือแบบว่า อ่า มีเพื่อนบ้านมากินด้วย แล้วก็เนี่ยแหละ <laughs> เป็นเพื่อนบ้านกัน ก็
เพื่อนบ้านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันนี้คือน้าเพนจ้า
ค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อเพนค่ะ
ชื่อนับ
ครับผม
<laughs>
น้องดูทำอาหาร
<laughs> ซดคำใหญ่ๆ
อร่อยมากค่ะขนมจีนอร่อยมาก
แน
<laughs> ซ่ดคำใหญ่ๆครับ
มาฝากท้องที่นี่ประจำ
จวดจ้าด
อืม
<laughs>
ฟินค่ะ ฟิน
ครับ
อร่อยมากๆ อร่อยจริงไม่ได้โม้
นี่
รีวิว รีวิว รีวิวขนมจีน
ครับ
อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก
สวบ สวบ
ซัว
<laughs>
ถ้าเข้าถ้าไม่เข้ากล้องคำใหญ่กว่านี้ค่ะ
อ้าว
<laughs>
อ้าวโถ่เอ้ย
เอ้าเหรอ
ทำใหญ่ๆเลย
เออคำใหญ่ๆเลย
โอ้ ก็อายกล้องเดี๋ยวแฟนคลับดุบอกโอ้โหทำไม
ไม่ไม่ไม่ น้าน้าเป็ดต้องยกอย่างนี้เลยเนี่ย
ลกยกยกซดเหรอ
เออ เอามือ เอามือเลย เอามือเลย
โอ้ย
เออ
จริงเหรอ
มือ เอามือเลย
อืมเอามือหรอกเอาเอาซ่อมนี่แหละ
ใช่ เออโถ เนี่ยเขากินมือกันนะน้าเพน
เหรอ
เออ
เอามือก็มือ
เออมือเลย
เอา
มือเลย เออ
อืม
นั่นแหละ สุดซาด
อ
โอ้
โอ้โห
ืม
นี่นะเพน
อืม
สุดยอด
เยี่ยม
เออนั่นไง
เยี่ยมมาก น้ำยา
ครับ
ไก่ กะทิป่า
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าครับ
เหมือนกะทิเลยข้นมาก
ใช่ใช่อ่า อันเนี้ย โอ้โห
มัม
อืมอืม
ดูจากคนกินดูจากคนกินแซ่บขนาดไหนอะ แซ่บไม่แซ่บดูจากคนกิน
จะบอกได้ไหมนี่ว่าสองจานแล้วเนี่ยสองถ้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ได้ สองถ้วยแล้วค่ะนนนเพนกินสองถ้วยแล้วเนี่ยอร่อยมาก
อืม
บอกเลย ใคร
แซ่บ
น้าเพนน้าเพน
อืม
เอา เอาตีนหน่อยน้าเพนตีน
เอากินตีนเหรอ
ตีนเอาตีนน้ำเพนหรือตีนไก่
อ่าตีนตีน
เอาตีนไก่แน่เลย
อ่า ตีน ตีน เอามือจับเลยนะเออ
ใช้มือเด้อ
สูดซาด
นั่นแหละ
เออ
เออ
น้ำลายหยด
ปอบลังจิตกำลังจะเข้า
เอาโอ้โห
อืม
สุด นี่แหละครับ
ปอบลังจิตนะเนี่ยกินตีนเนี่ย
จัดไป จัดไปนะเพน โอ้โห นี่ เป็น เป็นนางเอกช่องผมครับ
อืม
ก็นั่นแหละ
เด็ดเด็ดเลยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้
อันนี้กับผักชีลาวด้วยค่ะแซ่บ
อ่า
เวลากินเนี่ยกินใส่มือน่ะมันยังค่อยแซ่บ
แมน
อ่า
อืม
แมนยู
อืม
แมนยูไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะแมนยู
อยู่บ้านเฮาสมัยตะกี้ก็กินใส่มือแหละ
เอองั้นก็งั้นก็นี่เอาเอาออกมาเลยเนี่ยอันเนี้ย
อืม ผักเนาะ
โอเค
เพื่อนน้องนุงเล่น เพื่อนน้องเพื่อนนุงเล่นนี่
เออนั่นแหละเอา
โอ้ย
อุ้ย
จวด
ผ่านน้ำเป็ด นี่แหละคลิปนี้ดังแน่นอน
เอา เอา
หูดเด้อค่ะหูดหูดหูด
ปา ด โอ้ย เอา
อันนี้เห็ดไปอันนี้เบิ่งไป
ฮะอะไรอะ
อันนี้เห็ดไป
อะไรอะ
พักพัดเพชรกบ
ผัดเผ็ดกบ
อันนี้ก็ฝีมือผมครับ
อืม
เอา
จับ
อืม อันนี้อันนี้คือให้น้าเพนมาชิมอย่างเดียวเลย
อืม
เอา
อ่ะน้องตีโฉงกินด้วยไหม
ผัดเผ็ดกบแซ่บ
จวด
จวด
อืม ไหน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 อะไรอ่ะจวดอะไรอ่ะ
จวดเอ่ออาหารที่จะเป็นก้นกบมันแหละ ขากบ
มีน้ำดอกคำฝอยป่ะน้าเพน
หื
น้ำดอกคำฝอยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ นี่แน่เลยนี่น้ำดอกคำฝอย
เออ
ออกนะ
เอาหนีวะ
เขาไม่ให้เอาพวก
ก็ใช่ไง
น้ำดอกคำฝอยมี มีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมี
เอาให้
ชาเขียวชาเขียว
โอ้โหนี่
รสโออิชิ
เอาสักอีกสักคำน้าเพน
อืม อืมอืมอืมโอ้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนี่แหละ
เห็นหลานบ่นั่น สิอุ้มหลานอยู่เด้อ
นี่ไงร้าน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 น้องตีสอง
น้องตีสองค่ะ น้องตีสอง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ่บอกนายบอกยายแอ๋ว